เป็นการต่อสู้ที่กำนันสุเทพได้ประกาศชัดว่าเป็นการต่อสู้ของพลเมืองดี ต่อสู้ด้วยความสงบสันติอหิงสาไม่ใช้ความรุนแรง เมื่อสักครู่กำนันสุเทพก็ประกาศว่าวันเผด็จศึกก็ต้องไม่เอาอาวุธติดตัวมาอย่างเด็ดขาดนะพี่น้องต้องไม่มีอาวุธติดตัวมาอย่างเด็ดขาดเพราะว่าเราได้ต่อสู้มาตลอดเส้นทางการเดินทัพของเราว่าเป็นการต่อสู้ด้วยความ สันติสงบไม่ใช้ความรุนแรง และ ด้วยความแน่วแน่ ดังกล่าว ขอให้พี่น้องมวลมหาประชาชนมั่นใจได้ว่า ในที่สุด เราก็จะสามารถเผด็จศึกและนำชัยชนะมาสู่มวลมหาประชาชนทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง อ่านั่นเป็น นั่นเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ ทำให้การต่อสู้ของมวลมหาประชาชนนั้นชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ต่อมาปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยต่ออีกครับพี่น้อง ว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณนั้น ได้พยายามจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเพื่อที่จะตัดสิทธิของสภา ที่จะเข้าไปมีส่วนรู้เห็นในการทำสนธิสัญญาต่างประเทศของรัฐบาล และศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยว่าเรื่องนี้ ขัดต่อหลักการ ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนี่ก็เป็นความชั่วร้ายอีกประการหนึ่งของ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณครับ นอกจากนี้ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ยังได้พยายาม ที่จะ ผ่านกฎหมายกู้เงินสองล้านล้าน ที่จะทำให้คนไทย ต้องเป็นหนี้ถึงห้าสิบปีเงินต้นสองล้านล้านนะครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องประชาชนต้องใช้เฉพาะดอกเบี้ยอีกนะครับสามล้านล้านรวมทั้งหมดเป็นห้าล้านล้านใช้เวลาห้าสิบปีครับพี่น้อง และประเด็นนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยว่า ทั้งเนื้อหาและกระบวนการขัดต่อรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนี่ก็เป็นความชั่วร้ายอีกประการหนึ่ง ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณ ที่แสดงให้เราเห็นธาตุแท้ว่าการดำเนินงานของรัฐบาลยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณนั้น มีแต่ ความชั่วร้ายพยายามใช้อำนาจที่มิชอบเพื่อแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพรรคพวก พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ความชั่วร้ายที่ถือว่าชั่วร้ายสุด ที่จะกล่าวก็คือ การที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้นโยบาย จำนำข้าวจากชาวนา รับซื้อข้าวจากชาวนามาเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงบัดนี้ยังไม่ยอมจ่ายเงินครับพี่น้อง อันนี้เป็นความชั่วร้ายขนาดใหญ่เลยทีเดียวเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนนับล้านครอบครัว วันนี้นะครับจาก เงินที่ติดหนี้ชาวนา หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านก็เพิ่งใช้ไปไม่กี่หมื่นล้านยังคงค้างชาวนาอยู่อีก เก้าหมื่น กว่าล้านมีพี่น้องเกือบล้านครอบครัวที่ยัง ทุกข์ยากเดือดร้อนเพราะไม่ได้รับเงิน จากการขายข้าวให้กับรัฐบาล ปกติเขามีแต่ ชาวบ้านจะโกงรัฐบาลแต่กรณียิ่งลักษณ์กลายเป็นว่ารัฐบาลโกงชาวบ้านครับพี่น้อง วันนี้ยังมองไม่เห็นวี่แวว ว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ จะแก้ไขปัญหาของชาวนาที่เดือดร้อนได้อย่างไร เพราะวันนี้ยิ่งลักษณ์ก็พ้นสภาพจากการเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขนาดยิ่งลักษณ์แม่ทัพใหญ่ อยู่ในอำนาจยังแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาไม่ได้แล้วพวกบรรดาลิ่วล้อที่เหลือพี่น้องครับพี่น้องคิดว่า ลิ่วล้อเหล่านี้จะทำอะไรที่จะช่วยเหลือชาวนาได้ครับพี่น้อง นี่ก็คือจะทำให้ชาวนานั้น ยังจะต้องอยู่กับความทุกข์ยากเดือดร้อนรำเค็ญ อยู่ต่อไป ยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่าจะมีชาวนาที่ทนความเครียดทำทนความกดดันไม่ไหวและจะฆ่าตัวตายไปอีกเท่าไหร่ นี่คือความชั่วร้ายของ รัฐบาลยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณ ที่ไม่เคยสนใจว่าพี่น้องประชาชนจะทุกข์ยากเดือดร้อนอย่างไรรัฐบาลที่ดีผมพูดไปแล้วพี่น้อง รัฐบาลที่ดีนั้น เขาจะต้องกระทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขกับปัญหากับประชาชนถ้าเขารู้ว่าเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ เขาจะต้องรีบพิจารณาตนเองลาออกไปครับพี่น้องท่านดูตัวอย่าง นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ใครพูดไปหลายครั้งและขอพูดซ้ำอีกทีนะปรากฏว่ามีเรือเฟอร์รี่ล่มมีเด็กนักเรียนเสียชีวิตจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีออกมาประกาศบอกว่าเสียใจอย่างยิ่ง ที่ไม่สามารถป้องกันไม่ให้เรือล่มได้ทั้งที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นกัปตันเรือไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและดูเรือดูแลเรื่องเรือเลยพี่น้อง แต่เขามีสำนึกความรับผิดชอบนอกจากนั้นเขายังบอกว่าหลังจากเรือล่มแล้วมาตรการการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเขาในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบลาออกครับพี่น้องลาออก ไม่ต้องพูดนะผู้ช่วยครูใหญ่ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับ ในฐานะที่แกรับผิดชอบโครงการนี้แกเห็นนักเรียนแกตายจำนวนมากแกก็ฆ่าตัวตายตามแกบอกว่าแกจะได้ตามไปสอนนักเรียนแกนะครับเอาอย่างนั้นเลย มาเปรียบเทียบกับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์และพรรคพวก ถามว่าได้มีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อความเดือดร้อนความเสียหายของพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ยังมีเรื่องอื่นอีกอย่างที่บอกแล้วรถยนต์คันแรก ล้านสามแสนคันมาถึงวันนี้คนที่ซื้อรถไปแล้วคาดว่าจะได้รถ ราคาคันละหนึ่งแสนบาทรัฐบาลไม่มีสตังค์จ่ายนั่นหนึ่งสองมีคนทิ้ง เป็นจำนวนแสน ทิ้งใบจองไม่มารับรถ ทำให้บริษัทผู้ผลิตรถเขาบอกต่อไปรัฐบาลอย่าทำอย่างนี้อีกนะเพราะว่าบริษัทรถเขาเสียหายมากทำให้แผนการผลิตเขาเสียหายหมดพี่น้องประชาชนที่รักหลายนี่ก็เป็นความชั่วร้ายของนโยบายประชานิยมอีกเหมือนกัน ถ้าหากว่าท่านติดตามดูท่านจะเห็นว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณนั้น ได้ความได้กระทำความชั่วร้าย ติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องและทำให้ประเทศชาติเสียหายมาถึงวันนี้ พี่น้องประชาชน ลองมาดูกันต่อนะครับว่า หกเดือนกว่ามาแล้ว ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ พยายาม เกาะยึดอยู่กับอำนาจยุบสภาแล้วตั้งแต่เก้าธันวาคมจนมาถึงวันนี้ ทำให้เกิดความเสียหายมากมาย การจัดการเลือกตั้ง หลายกลุ่มหลายองค์กรก็ได้เตือนไปแล้ว ว่าการเลือกตั้งนั้นจะไม่สำเร็จ การเลือกตั้งนั้นจะสูญเปล่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็เตือนว่ามันจะเสียหายเงิน สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านจะสูญเปล่าและในสุดพอจัดการเลือกตั้งไปไม่สำเร็จศาลรัฐธรรมนูญวิจัยว่าเป็นโมฆะแล้วเงินทั้งหมดนั้นก็สูญเปล่าอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็จะเห็นว่าความชั่วร้ายที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้กระทำกันมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่สนใจความเสียหายของแผ่นดิน ทรัพย์สินเงินทองงบประมาณที่สูญเสียไปนั้นล้วนแต่เป็นภาษีที่เก็บมาจากประชาชนแทนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องลองคิดดู เงินที่สูญเปล่าไปจากการเลือกตั้ง สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้าน ถ้าเอาไปสร้างโรงเรียนไว้ให้เด็กพิการเอาไปสร้างโรงเรียนไว้ให้คนตาบอดเอาไปสร้างโรงเรียนให้คนหูหนวก พี่น้องที่พิการเหล่านั้นก็ยังจะได้ประโยชน์นานับประการแต่ว่ากรณีนี้ศูนย์เปล่าเลยครับพี่น้องศูนย์เปล่าเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างความชั่วร้ายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณ พี่น้องครับ วันนี้นักธุรกิจหลายคนก็บอกว่า ประเทศเราเศรษฐกิจกำลังชะลอตัว การเติบโตที่เคยกำหนดว่าจะสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็คงโตน้อยลงอาจจะเหลือสองกว่าบางคนบอกว่าอาจจะเหลือหนึ่ง การท่องเที่ยว ได้รับความกระทบกระเทือนนักท่องเที่ยวลดลง และก็กำลังซื้อของคนในตลาดลดลงไปมาก พี่น้องนักธุรกิจที่รักทั้งหลาย ท่านอย่าเพิ่งมาดูแต่เพียงว่า เพราะว่ามวลมหาประชาชนมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาล ท่านจะต้องดูไปให้ถึงสาเหตุว่าการชุมนุมต่อต้านของมวลมหาประชาชนนั้นเกิดจากความชั่วร้ายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณ และถ้าหากว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลที่ดี เขาคงไม่ปล่อยให้ประเทศเสียหายอย่างนี้ เพียงแต่เห็นว่าถ้าประเทศจะเสียหายประชาชนจะเดือดร้อนเขาก็จะลาออกจากการเป็นรัฐบาลไปแล้ว แต่วันนี้จะเห็นว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้ระบอบทักษิณโดยเฉพาะพวกลิ่วล้อทั้งหลายประกาศเลยถ้าใครจะเอานายกรัฐมนตรีคนนอกมาเป็นนายกรัฐก็ จะออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านไม่ให้อยู่เป็นสุข เศรษฐกิจจะชิบพินาศชิบหายช่างหัวมัน ใครทนได้มันทนไป เขาจะไม่ยอมเด็ดขาดพี่น้องฟังดูครับแกนนำ ของพวกนปชที่ประกาศ บอกว่า ถ้าหากว่ายิ่งลักษณ์พ้นสภาพแล้วจะมีนายกคนนอกมา เขาจะทำทุกอย่างเลย เพื่อที่จะขัดขวางประเทศจะเสียหายย่อยยับอย่างไรก็ช่างมันพี่น้องนักธุรกิจทั่วทั้งแผ่นดิน ขอให้ใช้สติไตร่ตรองคิดให้รอบคอบ ว่าเราจะปล่อยประเทศให้อยู่ภายใต้ อำนาจของกลุ่มคนที่ไม่เคยสนใจความเดือดร้อนและความเสียหาย ของประเทศชาติของประชาชนได้อย่างไร ถ้าท่านต้องอยู่ภายใต้อำนาจของกลุ่มทรราชอย่างนี้ อนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไร วันนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่พี่น้องทั้งแผ่นดิน เราจะต้องผนึกกำลังกันให้ กล้าแข็ง แล้วลุกขึ้นมาพร้อมๆกัน เพื่อเผด็จศึกกำจัด ระบอบทรราชทักษิณให้หมดไปจากแผ่นดินไทยวันเผด็จศึกนี้พี่น้องทุกคนต้องออกมาร่วมมือกันนะครับพี่น้อง นั่นเป็นความเลวร้ายที่ระบอบทักษิณได้ทำไว้ จนมาถึงวันนี้วันสุดท้ายขอพูดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนมวลมหาประชาชนอีกหลายคนนะครับที่วันนี้ติดภารกิจและไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่สวไพบูลย์นิติตะวัน และคณะ ได้ไปฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสถานภาพของยิ่งลักษณ์และพวก กรณีที่โยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรี วันนี้ศาลได้ตั้งประเด็นไว้สามประเด็นชัดๆครับพี่น้องทบทวนกันอีกทีนะครับ ประเด็นแรกก็คือ ศาลวินิจฉัยว่าศาลมีอำนาจ ที่จะ พิจารณาสถานภาพของยิ่งลักษณ์ ที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ขณะนี้หรือไม่นี่ประเด็นแรกเพราะยิ่งลักษณ์ต่อสู้ว่า ยิ่งลักษณ์ได้ยุบสภาแล้ว พ้นจากสภาพนายกรัฐมนตรีแล้วคณะรัฐมนตรีก็พ้นแล้ววันนี้เป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการเพราะฉะนั้นก็เปรียบเหมือนคนที่ตายแล้ว ถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะมาวินิจฉัยให้ตายครั้งที่สองอีกมันจะได้ยังไงคนเรามันตายได้ครั้งเดียวจะตายซ้ำได้ไงอันนี้ยิ่งลักษณ์ต่อสู้ว่าอย่างนี้ครับพี่น้อง ปรากฏว่าปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีนั้นมีอยู่สองกรณี กรณีหนึ่งก็คือ คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ครบวาระ หรือยุบสภา ทำให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง กรณีนี้ ทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไม่มีความผิดใดๆเพราะฉะนั้นให้รักษาการต่อไปได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ยิ่งลักษณ์ได้ยุบสภาเมื่อวันที่เก้าธันวาคม ยิ่งลักษณ์และพวกก็หมดจากสภาพของคณะรัฐมนตรีหมายความว่าพ้นจากคณะรัฐมนตรีแต่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวรรคหนึ่งกำหนดว่าให้รักษาการต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ เห็นไหมครับที่จะมาจากการเลือกตั้งกรณีนี้ศาล รัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าวันนี้ ยิ่งลักษณ์ ถึงแม้ว่าจะพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ยัง มีอำนาจในการรักษาการอยู่ต่อไปได้